ผู้แทนส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 ณ ห้องประชุมศาลาประชาคมจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายศุภมิตร ชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในพิธี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ได้ถวายเครื่องราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นได้นำคณะข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พ่อค้า ประชาชน นักเรียนนักศึกษา กลุ่มพลังมวลชน ประชาชนจิตอาสา ประกอบพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล พร้อมกล่าวอาศิรวาทถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และนำผู้ร่วมพิธีกล่าวถวายพระพรชัยมงคล จังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 ขึ้น เพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนในจังหวัดสมุทรปราการ ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณีย